ชานะครับ ขอความร่วมมือนะครับพี่น้องคนไทยนะครับ เกี่ยวกับพนักงานทำงานเว็บทำงานน้ำมันออนไลน์นะครับหรือทำงานบ่อนคาสิโนฝั่งโน้นนะครับวันนี้ขอความร่วมมือนะครับไปไม่ได้นะครับ ขอความร่วมมือนะครับผมก็ต้องเข้าใจด้วยผมปฏิบัติตามคำสั่งนะครับตามหน้าที่
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่องวาวาสำหรับวันนี้จะมีอะไรมานำเสนอไปรับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ข่าวล่าสุดนะคะ ยกระดับความปลอดภัยขั้นสูงสุดห้ามคนไทยทำงานให้บ่อนคาสิโนปอยเปตเดินทางออกผ่านทุกด่านสระแก้วตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป ซึ่งวันนี้นะคะวันที่ 17 มิถุนายน พศ 2568 กองกำลังบูรพานะคะได้ออกมาตรการควบคุมจุดผ่านแดนชายแดนสระแก้วขั้นสูงสุด สั่งห้ามคนไทยทุกประเภทที่เป็นพนักงานในบ่อนการพนันคาสิโน หรือสถานบันเทิงในกรุงปอยเปตนะคะ เดินทางออกจากราชอาณาจักร ผ่านจุดผ่านแดนในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว โดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน พศ 2568 เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะ กองกำลังบูรพาได้มีหนังสือถึงผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วเรื่อง มาตรการควบคุมจุดผ่านแดนถาวร จุดผ่อนปรนเพื่อการค้าในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้ว เพื่อยกระดับมาตรฐานรักษาความปลอดภัยบริเวณแนวชายแดนระหว่างไทยกัมพูชา โดยเฉพาะในจังหวัดสระแก้วนะคะ ซึ่งมีจุดผ่านแดนสำคัญหลายแห่งเช่น จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศ และจุดผ่อนปรนการค้าอื่น ๆ ในพื้นที่ โดยมีการสั่งการให้หน่วยที่รับผิดชอบในพื้นที่ชายแดน เพิ่มความเข้มงวดในการควบคุมบุคคลที่จะเดินทางออกนอกราชอาณาจักรค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายหลักนั้นก็คือคนไทยที่มีสถานะเป็นพนักงานบ่อนการพนันคาสิโน สถานบันเทิงทุกประเภทในกรุงปอยเปตประเทศกัมพูชานะคะ โดยให้ห้ามออกนอกประเทศผ่านทุกจุดผ่านแดนในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ไม่ว่ากรณีใด ๆ จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงจากทางกองกำลังบูรพาค่ะ ทั้งนี้นะคะมาตรการนี้ถูกออกมาในบริบทของความกังวลด้านความมั่นคงและความปลอดภัยของคนไทย เนื่องจากว่าสถานการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมผิดกฎหมาย หรือการแสวงหาประโยชน์จากแรงงานไทยในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะคะ อันอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและภาพลักษณ์ของประเทศได้ค่ะ ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ด่านตรวจทหารและฝ่ายปกครองในพื้นที่ต้องร่วมกันบังคับใช้มาตรการนี้อย่างเคร่งครัด โดยการนำการตรวจสอบเอกสารและจุดประสงค์การเดินทางของผู้ที่ผ่านเข้าออกประเทศอย่างละเอียดค่ะ เพื่อป้องกันการฝ่าฝืนคำสั่งดังกล่าว และทางกองกำลังบูรพาเองนะคะ ก็ได้ย้ำว่ามาตรการครั้งนี้เป็นเพียงการควบคุมเพื่อความปลอดภัยของประชาชนไทย โดยจะไม่ส่งผลกระทบต่อการค้าหรือการเดินทางของประชาชนทั่วไป ที่มีจุดประสงค์อื่นนอกเหนือจากการทำงานในบ่อนและสถานบันเทิงค่ะ ไปรับชมและรับฟังคลิปไปพร้อมๆกันนะคะ ต้องขอบคุณแหล่งที่มาจากอมรินทร์ทีวี Live in ปอยเปตสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ชาครับ ขอความร่วมมือนะครับพี่น้องคนไทยนะครับ เกี่ยวกับพนักงานทำงานเว็บทำงานทำงานออนไลน์นะครับหรือทำงานบ่อนคาสิโนฝั่งโน้นนะครับ วันนี้ขอความร่วมมือนะครับ ไปไม่ได้นะครับ ขอความร่วมมือนะครับ ผมก็ต้องเข้าใจด้วยผมปฏิบัติตามคำสั่งนะครับตามหน้าที่
อันนี้มีกำหนดไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดครับ เดี๋ยวเราถ้ามีกำหนดเดี๋ยวน่าจะมีการประชาสัมพันธ์แจ้งอีกทีนะครับ ขอความร่วมมือนะครับเพราะช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ว่าทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับที่ว่าเสพข่าว คือเราก็ต้อง คิดถึงประเทศของเราด้วยครับ
ใช่ตีมานั่งตอนตี 2
ก็คือขอความร่วมมือจาก คนที่ผู้ที่ทำงาน พวกบ่อนคาสิโนหรือว่าแอดมินอะไรเงี้ยค่ะผู้ที่มีบัตรพนักงานเงี้ยเราไม่สามารถที่จะให้เข้าไปได้ ค่ะ เพราะว่าเป็นคำสั่งของทาง
กองทัพบก
ทัพบก
เราก็เพิ่งทราบเมื่อเช้าเหมือนกัน
ใช่แต่
อ๋อก็คือไม่ยังไม่มีกำหนด
ใช่ค่ะยังไม่มีกำหนดแต่ถ้าเป็นพวกที่ขายของพวกเช่าร้านขายของขายเครื่องสำอางหรือไม่ก็เป็นพวกพนักงานของอเมซอนหรืออะไรที่อยู่ฝั่งนู้นแต่ต้องมีใบสัญญา จ้างเนี้ยค่ะ เป็นเพื่อเป็นหลักฐานในการเข้าไป
อ๋อ
Border Pass ก็เข้าไม่ได้ใช่ไหม คะเหมือนกัน
border pass เข้าไม่ได้ค่ะเหมือนกันทั้งพาสปอร์ตแล้วก็ border pass
ก็เอาเข้าออกไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไปได้แต่ตัวอย่างเดียวใช่ไหมคะถ้าสมมติคนที่แบบขายของ
ก็คือ
ใช่
มีสัญญาเช่า
ใช่ค่ะ มีสัญญาเช่าก็ไปได้แต่ตัวตรงเนี้ย
แล้วก็ไม่มีกำหนดด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มีกำหนดค่ะใช่
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
จะได้แจ้งเขา